มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคน แกงอันนั้น แกงปลาทูสบายดีจ้า แกงปลาทูใส่หน่อส้ม อันนี้ก็ ลาบอ้นน้อยแบ่งให้เมื่อคืนนี่ ใส่กลาง ป้อนซ้ายก่อน ถ้าเห็นเจ้าคนบอกกินสีปลาปลาทูนี่ทอดทอดเอา ทอดให้ลูกไปอ่ะ เอาซะ เอาเอาตัวนี้วะซะ เอา เอาแล้ว กินข้าวเปล่าๆพี่น้องเอ้ยหกใจน้ำลูกไปกินแบบนี้ แกงปลาทูนี่ ปลาทู หน่อส้ม ค่อยสบายดีหรือยังฮะ สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน ค่อยลืมได้ สมองค่อยอยากเลอะเลือนแล้ว โอ้ย อืม อยากกินข้าวเปล่าๆ ลูกเขาบอกกินข้าวตัวนี้ เขาก็เคี่ยข้าวตัวนี้มากิน อันเนี้ย แม่ ฮึบ ย้ายอึ๊บ ย้าย ย้ายปลาทูเออย้ายเขาว่าผิด มันเหงือกข่อยบวมพี่น้องข่อยกินลำบากลำบากเลยเนี่ย อืม แซ่บ นี่อ่ะ กินปลาก็บอกกิน โอ้ยตายแล้วมึงเอ้ย จ่อยลงจ่อยลงแล้วกินแบบนี้ กินลำบากเลยปากพง อืม มันเป็นแผลยังไงห่อนใน อืมอืมอืม อืม อืมเอาเนี้ยเข้าปากมาหันมาดิ อืมแสบจิ้วเลยพี่น้องเอ้ย กินลำบากเลย เอาซีนกินแต่ซีนเอาลูกอ่ะ อ่ะบ่กินได้ฉันเจ้าเอ้ยได้เลยนี่ กินแต่ข้าวเปล่าๆ บ่กินซีนปลา แล้วก็ปลาตัวเดียวก็สิบ่เบิดแล้วนี่ ข่อยแสบปากข่อยนี่ ข่อยกินยากพี่น้องเอ้ยตายแหละจะเป็นอันนี้บ่ หมักเพชรกระซอยใส่อ่างใบตำ ยังเพชรจิ้วน้ำมันเป็นแผล แสบจิ้วเลยนะกินยังกะ เมฆเมฆ มากินข้าวนี่ลูกกินข้าวละล่าก็มากินมามา โอ้ยกินแบบนี้ที่ได้ซื้อนมมาให้กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เราสิจ่อยลงจ่อยลงแล้วเป็นแนวนี้นะ เริ่มเห็นกระดูกไหลกันหยาบๆแล้ว บ่ได้ซื้อนมให้กินนะ ได้ซื้อนมมาให้กินอีกแล้ว กินแต่ข้าวเปล่าเนี่ยบ่เป็นได้เนาะ ข้าวเปล่ากับขนม ต้องกินปลากินซีนน้ำแม่เอ้ย มาเอาข้าวนี่ลูก เด็กเล่นมาโหลดได้ โอ้ เล่นตาเปียกมาเลยปะลูกเอา หอมเบิดแล้วนี่อืม หอมเบิดแล้ว กินปลาเนี่ยลูก เมื่อยน้ำลูกเด้ปลากินเนี่ย เหี่ยแล้ว บ่วงกลาน กินแล้วก็ถิ่มพร้อม อืมแสบปากเลย กินหน่อสมก่อน อดกินพี่น้องโอ้ยแสบเหงือกเนี่ยโอ้ย ขัง ในหยำมันก็ เครื่องเครื่องเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดกับข้าวก็หาเห็ดแต่แนวนี้ได้ป่ะเนาะ เห็ดแต่แนวใส่หมกเผ็ดบ่บ่กินซะข้าวต้มข้าวจุก บ่อยากซะเนาะ เมฆเอ้ยมาเอาข้าวนี่ เมฆเอ้ย มาเดียวนี่ แล่น แล่นแล่นแล่น อืม กินปลาตัวเดียวพี่น้อง แกงปลาลายเสือไปจ้ะ อืม เอฟซีจะทรมานข่อยเนาะ กินจืดๆกับบ่แซ่บมัน กินเผ็ดๆก็แซ่บอันเหงือก แสบโพงปาก มายังให้อาหารเจ้าเลยเด้ออย่ามาโศกข่อยเด้อดำเด้อ ข่อยให้อาหารเจ้าแล้ว เจ้านำข่อยมายังคนนี้จากคุณเจ้า ข่อยมานั่งหน้าบ้านเข้าใจบอก อืม มักมาห้องแงวแงว ไปแม่ อาหารก็ให้แล้ว เออแนมหนา อันนั้นก็คือกัน ไปนอนพุ่นกินอิ่มเลยฮัน ให้อาหารชุมเจ้าแห้งเลย ข้าวคุกปลาทูแหละ เพื่อก็บริกินเลยชุมเจ้าอย่างนี้แหละ กินกับปลาทูแมวก็กินปลาทูคนก็กินปลาทู มาพร้อม มา มาคาเป้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาเผานี่นี่กะ บ่แม่นพ่อสิเจ้าคุ้มนะบ่ หึ ไปเอาไปฉีดยาคุมกำเนิด เขาก็บ่ฮู้ เกิดลูกได้ ลูกได้ไงอ่ะไงเฮิงปานใดจังสิฉีดยาคุมได้ เขาบ่เคยเลี้ยงแมวเขาก็ เลี้ยงนี่ละเบ้อ อยากเอาไปฉีดยาคุมเหมือนห้องอีดำเนี่ย แล้วอีน่ะเกิดมาก็ ไปฉีดยาคุมไว้ แพงประจักเลย บ่เคยจักเทื่อ สู้สิผลิตแต่แมวออกมาให้เลี้ยงบ่เป็นได้ค่อยถูกได้ เข้าใจบ่ อืม ยามผู้บ่าวมาเลยอย่าให้นอนนำอย่าให้เชิงเข้าใจแล้ว แล่นหนีมาลี่อยู่เพื่อนพุ่น ยังได้ลูกอีก เข้าใจบ่ อืม เจ้าไปเลี้ยงเลยเด้อ ค่อยเลี้ยง เลี้ยงเจ้านี่ก็พอแห้งแล้วพอสิใหญ่ อืม แม่อันนี้ ไหนจะคนไหนจะแมวไหนจะหมาเนี่ย ชีวิต จะดูแลเขาเลย ไปเลยพี่น้องคลิปนี้กัน คือแบบกินปลาตัวเดียว แสบปากกินยัก พอพอ ลาไปก่อนเลยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า จุ่มพี่น้อง จุ่มเบากับแมวนี่นี่มันหมักให้ผู้บ่าวมานอนนำนี่ พอเด้อได้เท่านี้แหละเอาไปเฮ็ดมัน
อืม